3 นิสัยยอดแย่ที่ไปกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนของเราได้ อย่างแรกเลย เรากินอาหารเร็วหรือเคี้ยวน้อย เลยทำให้กระเพาะของเราเองเนี่ยทำงานหนักไปด้วย อย่างที่สองตัวเราเองกินอิ่มแล้วนอนทันทีเลย เพราะว่าหลังอิ่มเนี่ยกระเพาะของเราเองเนี่ยมันยังเต็มอยู่ และถ้าเราเนี่ยจะไปนอนเลย อาจทำให้กรดเนี่ยมันไหลย้อนขึ้นได้ง่ายด้วย แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยควรเว้นระยะอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงก่อนนอนนะ อย่างที่ 3 ดื่มชากาแฟ น้ำอัดลม หรือน้ำอัดลมบ่อยครั้ง เพราะเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยจะไปกระตุ้นทำให้กรดมันออกมามากขึ้น และทำให้หูรูดหลอดอาหารของเราเองเนี่ยมันหย่อนมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วตอนนี้พี่ๆเองมีอาการเป็นยังไงกันบ้าง ไหนลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน และเดี๋ยวบิ๊กแนะนำเพิ่มเติมให้นะ